สวัสดีครับพบกับผมเหมือนเดิม ใน EP ที่เท่าไหร่วะ ไม่รู้ ตอนนี้หลังจากที่เราลุยป่ากันมาแล้วก็มาถึงจุดนี้ เป็นตรงที่
เลิกกันนาน
รู้สึกว่ายังไงล่ะ นี่บ่อน้ำข้าง โรงเรียนอีกโรงเรียนนึง โอ้ ดูเงาดิ ไอ้ก่อไปไหนวะ
ไม่รู้ ตายมั้ง
ตายแล้ว โอ้ดูระยะทาง อันยาวไกลและแสนไกล แห่ง ไอชิบหาย
หน้าตาแม่งทุเรศมากเลย
ดูหน้าตู ดูหน้าผม ไปเถอะ อย่ามัวรีบรออย่างน้อยมีร่มอยู่ข้างหน้า
โอ้เดี๋ยวว่า
ขอนั่งกันเถอะขอนั่งกันเถอะขอนั่งก่อนเถอะไอ้ห่าแดก
ไม่นั่ง
โอ้
ไม่กันนั่ง
เราก็ต้องไปอยู่นู่น ใช่ไหม ต่อไปเราก็ต้องไปอยู่นู่น เห็นว่าปี๊บ เฮ้ยเราทำไก่อบปี๊บเราทำไมไม่มีปี๊บหรือเรามีปี๊บแล้วเรา ไม่เอาปี๊บมา เดี๋ยวหินล่ะ
ไม่รู้
อ้าวชิบหายทิ้งไปแล้ว
ใช่
เอ้ย
ไงหิน
เอาไหมล่ะ
เอาไหมล่ะ ขุดเอาวะ แต่คน
อย่างน้อยเป็นถิ่นที่มันอย่างน้อยมันก็ไม่มีน้ำเอ้ยอย่างน้อยมันก็ ไม่ก็หิวน้ำ
เปิดขา
แล้วตอนเที่ยงเดี๋ยวค่อยไปถ่ายกันต่อนะครับเพราะว่าตอนเที่ยงผมมีการทำอาหาร ในหมู่เนาะ
ต้องมาข้าวสาร
ข่าวสารแต่คุณอาจจะไม่ได้เห็นผมนะ เพราะว่า มัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเอาคลิปลงให้ ข้าวสาร เมื่อยว่ะ เมื่อยไหม
เหลือ
เดี๋ยวฮอน อยู่ไหน
อยู่บ้าน
เอามากินเดี๋ยวนี้
แล้วก็
เอาเป็นว่าตอนนี้ ก็ไปดู EP หน้าต่อเนาะ ขอบคุณครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เราขอตัดไปก่อน สวัสดีครับ